มาจ้ะมากินข้าวกับยายแกงหน่อไม้เด้อจ้ะเด้อกับลาบเนื้อจ้ะลาบเสนอแล้วเนาะคลิปที่แล้วมินิเสนอไปแล้วจ้ะ กฐินริมรั้วจ้ะ อืมรั้วบ้านเพิ่นเด้อสิบบาทจ้ะ <laughs> บ่แม่นรั้วบ้านเฮา ข้าวเหนียวร้อนๆจ้ะ อืมคลิปเสนอเสนอเสนอไปแล้วเด้อค่ะเด้อ อืม มามามา อืม คลิปนี้คลิปกินจ้า คลิปน้ำเหนือไปละแกงหน่อไม้แซ่บแซ่บ ใส่ผักอีแงะ <laughs> เห็นไหมผักอีแงะ เมืองหนองคายบ่มีเด้อผักอีแงะ มีแต่นครพนมจ้ะ มาน้ำเหนือไปก็มีกล้วยเนาะของหวานเนาะจ้ะ อันนี้จานข้าวหลามจ้ะ ลาบเนื้อ ฮ้อนฮ้อนกันนะแม่ มากเลยได้ยายเอาอีเงี้ย มา มันแซ่บๆน้ำกันจ้ะ น้ำเหนือไปแล้ว หิวข้าวจ้ะหิวข้าวแซ่บแซ่บ มา เหลือคืน ต้นนี้ปีปีที่ห้าได้จ้ะมะเขือต้นนี้กินอยู่นี่ ของหวานก็มีกล้วยหวีหนึ่ง ได้มากเลยเด้อผักอีเนี้ย ใส่ออมกบ ใส่หมกปลาแตบโอ้สุดยอด เข้ากันดี ตักกะแตบปลาน้ำโขงอ่ะ อยู่เมืองหนองคายบ่มีขายเลยจ้ะ ว่าจะบู ยายซื้อมาแต่นครพนมมาใส่ตู้ไอติมไว้ ผักกระถินกับแกงหน่อไม้เข้ากันดีได้บักสตอคือกัน แซ่บๆ หิวข้าวเร่งเอาเร่งเอาจ้ะ แบบนี้ ตักมาแต่พอกินเขาก็เอามือลุยได้ แซ่บ อย่ายายกินนะเด้อ เผ็ดทั้งลาบ เผ็ดทั้งแกง ยาผักอีแยะอีกก่อน
ที่เหลือมันแตกต่างจากพูดกันมากเลย เช้าจริงๆไม่งอ
เอาก็พอแล้ว วันนี้สิกินกล้วยให้เมืองเด้อค่ะเด้อบัดนี้ ไปซื้ออยู่เซเว่นหน่วยละสิบเก้าบาทพี่น้องอันนี้หวีหนึ่งแปดสิบบาท
ที่ตาม
หวาน แม่มันตรงดี
เรื่อง
เอาอิ่มละ กินกล้วย พี่น้องบ่เห็นตอนอิ่มจักเทื่อเนาะ เห็นตอนอิ่มซะเห็นตอนกินกล้วยซะ
ภาษาลาวก็มี ซึ่งจะใช้
หืม
คนที่อยู่
อิ่ม
บ้าน นี่ เยอะแยะเลย
สิกินยาหลังอาหารให้มึงเด้อบัดนี้เด้อ นะยายขอ ตั้งนี่เออ ว่ายายกินเทื่อละจักเม็ด
แม่ที่ชอบกินน้ำมัน
ให้เห็นแต่กินเทื่อละสองเม็ด
นี่
อืม ก่อนอาหารบัดนี้จะให้เห็นให้กิน อืม ห้าเม็ดจ้ะ สอง สาม สี่ ห้าจ้ะ ห้าเม็ดจ้ะ หลังอาหาร ตลอดชีวิตค่ะ กินในลักษณะนี้ตลอดชีวิต นอกจากว่ายายจะควบคุมมีอย่างใดแดก็จะลดลงแต่กี้เก้าเม็ดจะลดลงมาเหลือห้าเม็ด
แต่เราชิม ใช่
ค่ะ ยายก็ขอจบคลิปเนาะก่อนเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะที่เขามาให้กำลังใจยายติ๋วจ้าบัดนี้ได้เห็นได้กินยาหลังอาหารนะคะขอบคุณจ้าขอบคุณมากมายขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์จ้าไม่เจ็บไม่จนนะคะ
เลยได้